ในช่วงเริ่มปีใหม่แบบนี้ครับ หลาย ๆ คนก็จะแบบเซตเป้าหมายใหม่ถูกไหมครับ คุยกับทีมอะไร work ไม่ work นะครับ อะไรที่ควรจะเป็น what next ในปีต่อไป วันนี้ครับผมจะมาแชร์หนึ่งอย่างที่ผมทำกับทีมใน part ครอบครัวผมนี่แหละ แล้ว work มาก ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการทำ relationship deep talk ครับ อะไรที่ทำแล้ว work ในครอบครัวเราในคู่ของเรา เพราะต้องบอกอย่างนี้ part ครอบครัวเป็นหนึ่งใน part ที่มีความสำคัญในแง่ของการพัฒนาชีวิตเราแน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าวันนี้เราโตขึ้นเราก็อยากจะให้ชีวิตเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นส่วนใหญ่ก็ในแง่เรื่องการงานเรื่องสุขภาพอะไรแบบนี้
อืม
แต่หลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องของครอบครัว ครอบครัวเนี่ยจริง ๆ part ในแง่ความสัมพันธ์ของครอบครัว มันเป็น part ที่ส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ เรื่องถูกไหมบางทีเวลาครอบครัวมีปัญหาเวลาการงานเราแบบกำลังไปได้ดีบางที part นี้สะดุดอ่ะมันชิ่งไปสะดุดหลาย ๆ อย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมีคุณพลอยนะครับแฟนผมเองมาอยู่ด้วยกัน เราจะมาแชร์ว่าไอ้ relationship deep talk relationship interview ที่เราทำกันแต่ละปีเนี่ยเพื่ออะไรและทำยังไงบ้าง เพื่อให้พัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นดีขึ้น จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ เริ่มจากพลอยเลยเพราะว่าพลอยเหมือนได้ไป consult เรื่องพวกนี้มาแล้วก็เอามาแชร์สำหรับพลอยพลอยรู้สึกว่าไอการทำ relationship deep talk หรือ relationship interview เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับพลอยครับ
โอเคพลอยรู้สึกว่าการมี relationship deep talk ค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าโดยชีวิตประจำวันนะคะเราจะใช้ชีวิตกันเรื่อยๆเนอะแล้วด้วยวัยทำงานเนี่ย มันก็มีปัจจัยต่างๆ มากมาย ต้องทำงานหนัก ต้องนู่นต้องนี่ แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์มันไม่แข็งแรงพออะค่ะ
อ่า
เหมือนมันก็จะไปถึงเป้าหมายได้ยาก เท่าที่สังเกตนะ ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ มันจะเกิดจากการไม่กล้าสื่อสาร
อ่าถูกต้อง
บางทีโอเคมีปัญหาแล้วเก็บไว้ หรือบางทีก็คิดแทนเขาหรือว่ามีความคาดหวังที่
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ไม่ตรงกัน
เราทำเต็มที่แล้วเราก็ไม่ได้สื่อสารกันโดยตรงเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ทั้งทั้งที่หวังดีซึ่งกันและกันนะแต่ว่าไม่ได้ถูกทำความเข้าใจให้มันตรงกันมันก็กลายเป็นแบบคนละทิศคนละทาง
อืม
เหมือนตัว relationship deep talk อันเนี้ยค่ะมันจะช่วยให้เราเห็นภาพตรงกันแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น
นึกภาพงี้ทุกปีที่เราโตขึ้น ทุกปีที่เราพยายามพัฒนาตัวเอง ทุกปีที่เราพยายามเติบโต ถ้าด้านเนี้ยเราเติบโตไปด้วยเหมือนกัน ถ้าทุกปีทุกปีเรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับแฟน อย่างน้อยนะทะเลาะกันเรื่องเดิมน้อยลง หรือเรื่องเดิมไม่ทะเลาะก็ดีขึ้นแล้วถูกป่ะ และสุดท้ายมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันมากขึ้น แน่นแฟ้นมากขึ้น แล้วเราจะได้เอาหัวเราไปปวดหัวโฟกัสกับเรื่องอนาคตเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาดีกว่า
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเรามีหัวข้ออะไรที่เราต้องคุยกันบ้างใน relationship interview เพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เราให้ดีขึ้นในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีนะครับอ่ะอย่างแรกเลยเราจะมาคุยกัน part แรกเรื่องของ self
อืม
self คือ part เรื่องของนิสัยปัจจุบันของแต่ละคนครับว่าเป็นยังไง อันไหนปรับปรุงได้ อันไหนปรับปรุงไม่ได้ อะไรที่เป็นนิสัยที่อีกฝ่ายทำแล้วแบบโอเค อีกฝ่าย happy หรือไม่ happy เราจะได้สามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้เนาะอ่ะคำถามแรกพลอยถามเลยว่า
อืม
สองพันยี่สิบสาม อะไร work ไม่ work อ่ะผมยกตัวอย่างเช่น สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่จริง ๆ เราเริ่มดูแลสุขภาพ
อืม
แล้วเราก็เริ่มช่วยกันดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น ก่อนหน้านี้เราเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ ผมแบบว่าไม่ไม่ค่อยมีเพื่อนช่วยในการลดน้ำหนักของผมอะไรเงี้ยอ่ะปีนี้ก็เริ่มมาแบบมีเรื่องพวกนี้ดีขึ้นมาทำให้เริ่มดูแลสุขภาพกันดียิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม อะไรแบบนี้ไอ้ไอ้อย่างพลอยเงี้ยพลอยแชร์หน่อย
อ่ะ
สองพันยี่สิบสาม work ของพลอย
แล้วก็ work ของพลอยรู้สึกว่า ควบคุม emotion มีสติได้มากขึ้นทะเลาะกันน้อยลง
อ่า ใช่ใช่ เราเป็นคนใจร้อนทั้งคู่
อ่าใช่แล้วเหมือนพอเราได้อะไรที่มัน work มาแล้วค่ะแล้วเราก็กลับมาย้อนดูสาเหตุว่าที่เราทะเลาะกันน้อยลงอ่ะมันเป็นเพราะอะไร
อืม
แล้วก็ทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง
เฮ้ยหรือเริ่มต้นจากเราเราสองคนนั่งสมาธิเป็นประจำทั้งคู่เกี่ยวปะก็อาจจะเกี่ยวโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราเราลองมานั่งตกผลึกกันเนาะคำถามต่อมาเราจะคุยกันว่าอะไรที่ทำแล้วชอบอะไรที่ทำแล้วชอบคืออะไรที่อีกฝ่ายทำแล้วเราชอบมีอะไรที่ผมทำแล้วพลอยชอบบ้างในปีนี้สองพันยี่สิบสาม
ก็อาจจะ เออ อืมเป็นการใส่ใจมากขึ้นคือเมื่อก่อนเขาจะเป็นความแบบยุ่งๆของเขาแต่ว่าพอช่วงปีที่ผ่านมาค่ะมีความใส่ใจมีความมารับมากขึ้นอะไรเงี้ยก็บอกตรงนี้ตรงๆเพื่อที่จะได้แบบ
อ่าโอเค
keep action ตรงนี้เอาไว้เออ
อ่าคือเออเพราะเพราะคืออย่างงี้ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเขาชอบอะแล้วมันดูมี value กับเขาสิ่งที่ทำก็คือก็ทำสิ่งนั้นต่อไป
อืม
แปลว่าทำสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ very good เขาก็รู้สึกดีแต่ในทางกลับกันถ้าเรารู้ว่าเอ้ยสิ่งนี้เขาไม่โอเคว่ะก็แค่เลิกทำแค่นี้ความสัมพันธ์ก็ดูดีขึ้นแล้ว
อืม
ถูกไหมครับอ่ะสำคัญมากมันไม่ได้อยู่ที่เราทำอย่างเดียวว่าเราทำอะไรให้เขาเพราะวันนี้มันคือครอบครัวมันคือทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกันถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องแคร์ฝั่งด้วยว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเขารู้สึกยังไงนะครับอ่ะคำถามต่อมาเราก็จะคุยกันว่าต้องการให้ support อะไรมีอะไรอยากให้ support เพิ่มเติมนะครับ
จริงๆอันนี้เป็นข้อที่พลอยเขียนว่าไม่มี
ไม่มีอ้าวซะแล้ว
<laughs> เพราะว่าเหมือนปัจจุบันมันก็โอเคมากแล้วเนาะอาจจะเพิ่มเติมแค่การแบ่งเวลาให้มี quality time ร่วมกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจาะ
อ่าฮะ อ่าโอเค อ่าโอเค
quality time อีกอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเค คือผมต้องบอกงี้ในแง่ความสัมพันธ์ในแง่ความรักเนี่ยผมจะใช้คำว่ามันมันไม่มีสูตรมันแล้วแต่คนอ่ะมันคือแล้วแต่คู่อ่ะบางคู่ก็มีความต้องการไม่เหมือนกันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะถูกไหมอะไรที่เป็น value สำหรับผมอาจจะไม่ได้เป็น value สำหรับพลอยพลอยคือถ้ามันไม่คุยกันมันก็ไม่รู้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็แค่ต้องลองถามเขาว่าตัวเขาอยากได้รับการ
อืม
support อะไรเพิ่มคำถามต่อมาเราจะถามว่าวู้คำถามนี้สำหรับคู่ที่คบกันนานๆผมว่าสำคัญนะอยากให้ทำอะไรแล้วเรารู้สึกตกหลุมรักกันอีกครั้งว้าว
ว้าว
คืออย่างนี้มันจะดูงุ้ยงุ้ยนะ
<laughs> เออแต่มันสำคัญนะ
มันสำคัญเพราะอะไรคนเราบางทีคบกันนานๆน่ะบางทีมันละเลยเว้ย
อืม
ละเลยในที่นี้ละเลยตัวเองละเลยคู่เราด้วยจนมันจะลามไปยันปัญหาพวกแบบนอกใจปัญหาพวกแบบเบื่อกันหรือบางคนแบบกลายเป็นว่าเคยเจอคู่ที่รักๆคืออยู่ด้วยกันแต่เกลียดกันนะแล้วสุดท้ายมันจะไปสู่หนทางที่ทำให้ชีวิตเราเจอปัญหาอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองคุยกันดูครับทำอะไรแล้วรู้สึกตกหลุมรักอีกครั้งอะอย่างพลอยรู้สึกเขาทำอะไรแล้วพลอยจะรู้สึกว่าแบบงุ้ยอีกครั้ง
ของเขาเขียนสองอย่างก็คือฟิตหุ่น
อ่ะฟิตหุ่น
กับกลับมาเล่นกีตาร์
แต่ก่อนหุ่นดีกว่านี้
อ่า
แล้วก็ปีที่แล้วหุ่นแย่กว่านี้
เอ
<laughs> โอเคตอนนี้
อ
on the way fit แล้วครับแล้วอาจจะก่อนเป็นนักดนตรีเนาะเขาก็อยากให้เราเล่นกีตาร์ให้ฟังอะไรบ้าง
อันนี้ตลกมากเลยพอกลับมา reflect อีกทีนึงอะ ข้อเนี้ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่พลอยอยากได้ใช่ปะมันคือ moment แรกที่เราเจอกันแล้วของแฟนด้วยเหมือนกัน
อ๋อที่เห็นเล่นกีตาร์ถูกไหมอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่แฟนก็ชอบ moment ที่เขาแบบเป็นคน fierce เป็นคนสวยมั่นใจทำงานเก่งอะไรแบบนั้นอะ
อ่าโอเคโอเค เออจริง
เออตลกกลับมาเป็นแบบ
เฮ้ยจริงจริง
ลุคที่เราเจอกันครั้งแรก
หรือบางทีแบบจุดที่เบื่อกันเพราะว่าจุดที่เราตกหลุมรักอ่ะมันคือจุดที่ตัวเราหรือแฟนเราอาจจะพัฒนาแล้วไม่ได้เป็นจุดนั้น
อืมแต่ก็ไม่แปลกนะเพราะเราก็โตขึ้นการงานมันก็เปลี่ยน
มัน เออเออเพราะเราเติบโตขึ้นตลอดใช่แต่ว่าประเด็นคือเฮ้ยงั้นถ้ามันมี moment ที่ทำให้คู่เรารู้สึกอย่างนั้นน่ะต่อให้บางทีเราอยู่กันนานๆเราจะเบื่อหน้ากัน
<laughs>
อะไรอย่างนั้นอ่ะคำถามต่อมาโอเคอันอันนี้อาจจะ deep หน่อยเนาะผมจะถามว่า ครั้งสุดท้ายที่คิดจะเลิกกันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเพราะอะไรตรงนี้เราจะได้เข้าใจเขาเราจะได้เข้าใจปัญหาว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบางทีอาจจะเป็นการทะเลาะกันแรงๆครั้งนั้นที่บางทีอาจจะมีพูดอะไรที่เราไม่คิดแล้วเขารู้สึกโหอันนี้กระทบกระเทือนว่ะ
อืม อืม
อันนี้แบบเฮ้ยอันนี้รับไม่ได้ว่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกันจุดนี้มากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้เรียนรู้และรู้จักหลบสิ่งเหล่านี้
อืม ใช่
ถูกไหม
ใช่แล้วก็เหมือนจะได้ระวัง
นะครับ
action ไหนที่บางทีเราทำแล้วเราไม่รู้ตัวแต่ว่ามันเอฟเฟกต์กับความรู้สึกของแฟนเราว่ารู้สึกแบบไม่ปลอดภัยหรือรู้สึก
เออ เออ เออคือคือความรู้สึกมันไม่เท่ากันน่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เราเรารู้สึกแค่นี้แต่ไอ้แค่นี้ของเรามันทำให้อีกคนนึงรู้สึกจนถึงขั้นเลิกกันได้นี่มันว้าว ถูกป่ะคือถ้ามันไม่ได้คุยกันมันจะไม่เข้าใจกันสักทีคุยในที่นี้
อืม
set intention ก่อนเลยตั้งใจคุยเพื่อเปิดอกและพัฒนากันนะครับ
อืม
โอเคจุดต่อมาครับก็คุยกันว่าจุดไหนที่รู้สึกรับได้รับไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันต้องใช้คำนี้บางคนอาจจะเป็นเรื่องแบบไม่ให้เกียรตินะครับบางคนอาจจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์บางคนอาจจะเป็นเรื่องการเงินบางคนอาจจะเป็นเรื่องพ่อแม่อะไรอย่างนี้ซึ่งแตะไม่ได้อ่ะใช่ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจกันเราจะรู้จักกันมากขึ้นคนเราเวลาอยู่ด้วยกันน่ะมันคือการที่เรียนรู้และเข้าใจกันคือบางทีถ้าเรามัวแต่รู้สึกว่าอีกคนต้องเข้าใจเราอย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคือแล้วถ้าเราไม่เข้าใจเขาแล้วมันก็ดูจะไม่ค่อยดูเป็นความสัมพันธ์เท่าไหร่
อืม แตะไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกัน อืม
มันก็ดูเป็นความสัมพันธ์ฝ่ายเดียวถูกป่ะวันนี้ความสัมพันธ์มันคือสองคนมันต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันเรียนรู้ที่จะโคจรรอบกันให้ได้อะถูกป่ะมีสเปซที่ดี มีสเปซที่ดีหมายความว่าระยะห่างที่ดีและอย่าใกล้เกินไปและไม่ไม่ห่างเกินไปถูกไหมพอรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ได้เข้าใจกันมากขึ้นมันก็โคจรรอบกันได้เรื่อยๆนะครับโอเค
อืม
ข้อสุดท้ายในในเรื่อง self เราก็จะคุยกันว่าภาษารัก love language
อันเนี้ยเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้เคยเคยคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะอันเนี้ยคือเราทุ่มเทเพราะว่าภาษารักเราเป็นแบบนี้พอยกตัวอย่างพลอยนะเช่นพลอยทำงานหนัก
เออ อ่ะ
พลอยทำงานบ้านดูแลในเรื่องของงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักมากแต่ว่าหนักเกินจนละเลยการดูแลตัวเองหรือการเข้ามา
อ่ะ
take care personal เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นว่าภาษารักที่พลอยทำอ่ะไม่ได้ match กับที่เขาต้องการเลย
เออแล้วกลายเป็นตอนนั้นผมรู้สึกว่าพลอยไม่เข้าใจละเลยเรื่องส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ยเฉยเลยนะครับซึ่งพอพอนั่งคุยกันเราจะเจอว่าอ้าวเออว่ะมันไม่ได้ผิดนะเว้ยมันแค่ตีความคนละแบบอะซึ่งแค่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยคุยกันจำได้อันนั้นตอนนั้นคือปีที่แล้วเลยอะ
อืม อืม
ปีที่แล้วที่คุยกันถูกไหมซึ่งพอเราเข้าใจกันสมมติบางคนอาจจะรู้สึกแฟนติด skinship
อืมอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแค่แบบชอบจับมือหรือชอบเดินด้วยกันเป็นยังไงอะไรแบบนั้น
อะบางคน เอออะไรอย่างนั้น หรือบางคนอาจจะเป็นแบบเป็นเรื่องเซ็กส์เรื่องบนเตียงบางคนอาจจะเป็นแบบ รู้สึกว่าแฟนเตรียมข้าวเช้าให้แล้วแฟนรัก
เออ
อะไรอย่างนั้นหรือบางคนอาจจะชอบได้รับคำชมจากแฟน
เออ
ชอบได้รับการขอบคุณจากแฟน มันเยอะมากมันหลายอย่างมากนะครับ ลองคุยกันคำถามที่คุยกันก็คืออะไรที่เราทำแล้วเขารู้สึกว่าเรารักเขา พอเข้าใจมากขึ้นเราจะได้อย่างนี้เราได้ action ได้ถูกจุด จะได้ไม่ต้องมานั่งเดาว่าแบบเอ๊ะทำแม่งชอบไม่ชอบว่าอะไรอย่างเงี้ยเราพอเข้าใจกันมากขึ้นจะได้ลดปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะนี่ก็เป็นช่วงแรกเรื่อง
อืม
self เรื่อง self คือเรื่องความเข้าใจกันมากขึ้น เพราะคู่รักถ้าเข้าใจกันมากขึ้น ผมเชื่อว่ามันใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่
มันทำงานง่ายขึ้น เชื่อป่ะ ถ้าเข้าใจกันมากขึ้นนะ บางทีเราอาจจะแบบจ่ายเวลาเท่านี้แล้วแฟนเรารู้สึก happy แล้ว ข้อดีคือเราอาจจะมีเวลาไปเล่นกับเพื่อนได้มากขึ้นหรือมีเวลาไปทำอะไรส่วนตัวได้มากขึ้นนะเว้ยถูกไหมในทางเดียวกันกับเขาเหมือนกัน
เอ้า อืม
บางคนไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันจนเบื่อแล้วไม่เข้าใจกันแล้วรำคาญกันอ่ะมันก็มันมันก็ดูเออใช้เวลาเปลืองไปหน่อย
อืม
อะไรกันนะครับอ่ะต่อมาครับช่วงที่สองเราจะคุยกันเรื่อง activity ครับอ่ะ activity ยังไงครับพลอย
สมมุติว่าเรามาอยู่ด้วยกันใน relationship สองคนใช่ไหมคะ มันจะเปรียบเสมือนวงกลมสองวงที่คนหนึ่งมีโลกของเขากับอีกคนนึงก็มีโลกของเราใช่ไหม
อ่ะ
แล้วมันจะต้องมีตรงกลางที่เป็นโลกของเราอยู่รวมกัน
อ่า
ยังคงมี space ส่วนตัวอยู่ แต่ว่าก็มีโลกที่มันเป็นโลกของเราแบ่งไว้ด้วยค่ะ
อ่า
กิจกรรมที่พลอยทำแล้วพลอยรู้สึกดีไหมอะช้อปปิ้ง
อันนี้ อ่ะ ช้อปปิ้ง
แต่
ซึ่งโลกของพลอยเนี่ยการช้อปปิ้งของพลอยเนี่ยผมโคตรไม่
เออ
happy เลยผมบอกอย่างนี้เลยมีใครเป็นผมไหมผู้ชายเวลาซื้อของเราจะเดินไปเรามีเป้าก่อนสมมติวันนี้จะไป
<laughs>
เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อจะเดินไปซาร่าสิ่งที่เราทำคือเราจะเดินเพื่อมุ่งไปซาร่าแล้วกูจะลงมาดูโอเมก้าต่อแต่บางทีผู้หญิงอย่างแล้วแต่คนนะนิดเดี๋ยวไม่ได้บางคนเขาแบบโอ้โหเซ็นทรัลเวิลด์มีกี่ตารางเมตรเราต้องเอาให้ครบทุกกระเบียดนิ้วไง
ไม่ได้ ต้องไปเดินสยามต่อด้วย
เออแล้วต้องคือมันก็ไม่ไหวบางทีอ่ะเข้าใจป่ะคือ
<laughs>
บางทีมันก็ปวดขา <laughs> หรือว่าหรือคือเราไม่ได้ชอบอะไรอย่างนั้นหรือหรือบางทีเขาชอบแบบไปเดินคนเยอะๆอะไรเงี้ยเขาโอเค
อ่ะชอบเดินตลาดโลกของเรา
แต่เราไม่โอเค นะครับเพราะฉะนั้นงั้นทำไงดีอ่ะทำไงดีมันก็ต้องมีจุดตรงกลางไงผมก็รู้สึกอ่ะบางทีเราก็อ่ะไปไปจุดที่จะซื้อด้วยกันแล้วถ้าเขาอยากช็อปเยอะๆเราปล่อยเขาช็อปเองได้ไหม
โอเค
แล้วเราสามารถมา take care ในจุดที่โอเคได้ไหม
อ่ะ
มารับมาส่งอะไรเงี้ย
โอเคพลอยขอยกตัวอย่างต่อเนาะจากวงกลมที่เป็นโลกของพลอยที่จะชอบกิจกรรมที่ relax ของพลอยคือช้อปปิ้ง
อ่ะ
เดินตลาดแต่ของแฟนจะเป็น
ไปตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟเล่นเกมซึ่งเราไม่อินเลยสักอย่างแต่ทีนี้เราต้องหาวงกลมที่มันเป็น
เออ
activity ร่วมกันค่ะอย่างที่บอกเช่น
เช่น
ดินเนอร์
ดินเนอร์ซึ่งเราเป็นคนชอบกินนะฮะ
อ่า
<laughs> ชอบกินเราก็มาดูว่าโอเคงั้นเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โอเคมื้อสำคัญต่ออาทิตย์อย่างน้อยมันก็ต้องมีอ่ะ
อืม
ให้ให้มันรู้สึกกระชับความสัมพันธ์ด้านนี้นะครับคุณมีเวลาทำของคุณเรามีเวลาทำของเราถูกไหมและเราก็ต้องมีเวลาที่ทำร่วมกันด้วยนะครับก็จะเจอจุดที่
อ่า
balance นะครับอ่ะแล้วก็นี่เรื่องนี้สำคัญมาก quality time
ใช่เมื่อก่อนเป็นปัญหามากคือเราอยู่ด้วยกันตลอดทุกวันใช่ไหมคะแต่รู้สึกว่า ทำไมมัน
อยู่ด้วยกันแบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้รู้สึก เออมันเหมือนรูเมทไปแล้วอะไรเงี้ยมันขาดความหวือหวามันขาดความทุกอย่างเลยอ่ะมันน่าเบื่อไปหมดหลายคู่เป็นมากคืออยู่บนเตียงใช่ไหมต่างคนต่างเลื่อนมือถืออ่ะ
เออ เออ จำ เอออยู่บนเตียงสไลด์มือถือ
อย่างนั้นเลย
เอออะไรอย่างนั้นบางคู่นะเขาอาจจะเซตว่าถ้าอยู่บนเตียงแล้วแบบวางมือถือแล้วคุยกันสักช่วงหนึ่งก่อนนอนอะไรอย่างนั้นนะครับก็ผมจะให้เป็นไกด์นี้เลยถ้าเราทำ quality time ได้ดีเว้ยเราจะมีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นได้
เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้รับเพียงพอแล้วใช่ไหม
ดีขึ้น ใช่เพราะเขารู้สึกว่าเราพอแล้วนะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
มันเป็นอย่างนี้ดิ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ดิโอเค
<laughs>
อ่ะข้อต่อไปครับหมวด financial หมวด financial สำคัญมากอย่างนี้ในคู่ที่แบบคบกันนานๆ part ความมั่นคงการเงินแน่นอนมันเป็น part หนึ่งของครอบครัวถูกไหมวันนี้ทุกคนตั้งใจทำงานตั้งใจ พัฒนาตัวเองเพื่ออะไรแน่นอนสร้างความแข็งแรงของครอบครัวเราสร้างสร้างความมั่นคงของครอบครัวเราเพราะฉะนั้นเรื่อง financial เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คู่ที่คบกันซีเรียสก็ควรจะซีเรียสกับมันอะแล้วเปิดใจคุยกัน
อืม
บางคู่ไม่กล้าคุยกันเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
แต่อย่าลืมนะว่าใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่วันนี้ถ้าคุณอยู่ด้วยกันแล้วอะหรือว่าแต่งงานกันแล้วอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันควรเปิดอกคุยกันนะเราจะได้วางแผนการเงินได้ถูกเราจะได้รู้ว่าเออครอบครัวเรามีรายรับรายจ่ายยังไงวางงบการเงินได้ถูกนะครับแล้วก็รู้ว่าเราต้องลงทุนอะไรรู้ว่าเราต้องจัดการเงินยังไง scale up ไปข้างหน้าในอนาคตยังไงหรือถ้าการเงินใครมีปัญหาเราจะได้สามารถช่วยกันแก้ปัญหาได้ดี
อืม
นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนคุยกันอย่างมากเลย
ใช่แล้วก็สำหรับคู่ที่ยังคบกันได้แบบไม่ค่อยนานเนอะอาจจะคุยกันถึงอนาคตว่าฉันน่ะมีงานเป็นแบบนี้นะ
อ่า อ่ะ
การงานการเงินเป็นประมาณนี้และแผนอนาคตต่อไปก็คิดว่าจะทำตัวนี้อะไรเงี้ยต้องคุยกันด้วยว่าแฟนเราอะรับได้ไหมโอเคหรือเปล่ากับทางที่เราเลือก
ควรเป็นเรื่องที่คุยกันยิ่งถ้ารู้สึกเจอคนที่ใช่
อืม
สุดท้ายถ้าเกิดว่าเจอคนที่ใช่มากๆแล้วอนาคตจูนไม่ตรงกันแล้วแล้วมันมีปัญหาที่หลังรู้สึกว่า dark นะครับอ่ะเรื่องต่อมาครับครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัวในที่นี้คือไม่ใช่แค่สองคนอาจจะแบบครอบครัวของเราและครอบครัวของเขาอ่าเราต้องมาคุยกันด้วยว่าความคาดหวังใน
พ่อแม่เราพ่อแม่เขา
relation ของเราของครอบครัวเราครอบครัวเขาเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยเพื่อให้อะไรเพื่อให้เข้าใจกันเว้ยไม่ได้เพื่อให้มารู้แล้วรู้สึกกลัวบางคนจะรู้สึกว่ารู้แล้วกลัวไม่ไม่อยากรู้เรื่องไม่อยากให้ผู้ใหญ่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ถูกป่ะคืออย่างงี้สุดท้ายถ้าเราเข้าใจเขาอะเราจะมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กได้อะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วสุดท้ายมันมาเป็นปัญหาในชีวิตเช่นการแต่งงานเช่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นหลายคู่เลยนะทะเลาะกันตอนแต่งงานเนี่ยคือแบบเจอบ้านโน้นอย่างเงี้ยบ้านกูจะเอาเงี้ยบ้านจะเอาอย่างเงี้ยตายซึ่งถามว่าจริงๆแล้วงานใครงานเรา
อืม อืม
<laughs> ถูกไหมมันคนคุยกันให้รู้เรื่องพอยมันคือทำให้เขาเข้าใจเราและฝั่งเราเข้าใจเขาด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นถ้ามันคุยกันเปิดใจทำให้เข้าใจกันมากขึ้นมันก็ง่ายขึ้น
สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าเรายังเข้ากับพ่อแม่เขาไม่ค่อยได้หรืออะไรเงี้ยค่ะก็ให้บอกแฟนตรงๆเผื่อมันมีอะไรที่ สนับสนุนกันได้ช่วยเหลือกันได้หาโอกาสกินข้าวกันไหมกับพ่อแม่จะได้สนิทกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
แล้ว อ่า แล้วเผื่อเผื่อเรามีจุดที่จะทำให้พ่อแม่เขาประทับใจเราก็ได้นะครับคือถ้ามันรู้จักกันแล้วมันเปิดใจคุยกันเรื่องนี้
อืม อืม
มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ happy มากขึ้นเพราะสุดท้ายพ่อแม่เราก็คือพ่อแม่เรา มันก็คือครอบครัวเราแล้วเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ดี
ใช่
ถูกไหมครับอ่ะข้อต่อมาก็อาจจะเรื่องของงานแต่ง
งานแต่งอันนี้ต้องคุย
อ่ะงานแต่ง ต้องคุยครับว่าบางคู่ให้ความสำคัญเรื่องนี้บางคู่ไม่ให้ความสำคัญแต่ประเด็นคือถ้ามันเป็นศูนย์กับศูนย์หรือหนึ่งกับหนึ่งมันโอเคแต่ถ้าวันนี้มันเป็นหนึ่งกับศูนย์นะ
ไม่ได้
เฮ้ยมันต้องคุยกันพอคุยกันเสร็จเราจะเจอจุดที่มันโอเคงั้นงั้นเราอะลุ่มอล่วยกันยังไงได้บ้างเพราะว่าสุดท้ายงานแต่งมันคือหนึ่งใน moment ในชีวิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนหรือใครบางคนอาจจะรู้สึกเป็นแค่จุดจุดหนึ่งแต่ประเด็นคือความสำคัญของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ
เรื่องงานแต่งอ่ะอยากให้ผู้หญิงแบบซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะเว้ยแบบว่าถ้าสมมุติแฟนเราไม่อยากแต่ว่าเรารู้สึกยังไงก็ได้จริงๆลึกๆในใจก็อยากแต่งอะไรแบบเนี้ยก็ควรบอก
อ่าเรื่องงาน อ่าใช่ ควรบอกควรบอก
ควรบอกตรง
ควรบอกเพราะเพราะผมรู้สึกว่าอ่ะอย่างในมุมผู้ชายบางคนอ่ะแบบ break through แล้วเข้าใจว่าแบบเออเราเราไม่อยาก spend ตรงนี้เยอะแล้วเรารู้สึกอยากเอาเงินไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้หรือบางคนไม่อินมันมีคนที่ไม่อินจริงๆนะเว้ย
ๆแต่ผู้หญิงอ่ะหลายคนเขามีความฝัน
เออบางคนเขาอิน
ว่าต้องได้ใส่ชุดเจ้าสาว
สักครั้งในชีวิต
หรือให้พ่อให้แม่เขาแบบมีหน้ามีตาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งอย่าตามใจแฟนครับอย่าตามใจแฟนซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองก่อน
ขึ้นอยู่ ใช่
แล้วมา discuss กันแล้วมาคุยกัน
อืมหรือว่าถ้าสมมุติตอนนี้ยังไม่พร้อมแล้ว
นะครับ
plan ว่าประมาณอนาเอออายุเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อนาคต มันโอเค มันโอเคมันโอเคครับคือ เมื่อไหร่ไม่สำคัญอยู่ที่ว่ามันตกลงกันได้ไหมระหว่างคู่เราอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต่อมาก็คือเรื่องมีลูกอ่ะเรื่องมีลูกก็โหเรื่องมีลูกสำคัญ
อืม จริงๆมันไม่ก็ไม่ได้ไกลตัวนะเว้ย <laughs> ถ้าเราอยู่ในวัยทำงานมาประมาณนึงอะ
อ่ะเลเซว่าสมมติถ้าคุณคบแฟนตอนสมมติยี่สิบหกเนี้ยใช้ชีวิตไปเรื่อยยิ่งคนแบบทำงานหนักๆแบบมีเป้าหมายนู่นนี่คุณจะค้นพบว่าตัวเองแป๊บเดียวแบบเชี่ยสามสิบแล้วว่ะนึกออกป่ะแล้วซึ่งอีกแป๊บเดียวมันก็จะสามห้าแล้วว่ะแล้วสี่สิบแล้วว่ะประเด็นคือมุมผู้ชายอ่ะโอเคแต่มุมผู้หญิงอ่ะ
จริงๆอายุที่ควรจะมีลูกเนี่ยมันไม่ควรเกินสามห้ามะ
เออ อ่ะจริง
สามสองสามสิบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ควรเออจะ สามสิบบวกลบอย่างเงี้ยคือพอยิ่งมีลูกช้าก็ก็จะมีผลต่อสุขภาพคุณแม่
อืม
นะครับแล้วก็อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันต้องคุยกันนิดนึงบางคนอาจจะรู้สึกไม่เลยแต่ถ้าแบบฝ่ายชายอยากมีมากๆอาจจะเป็นปัญหาได้นะอย่างคู่เราปัจจุบันผมอายุสามสิบเนาะน้องพลอยยี่สิบแปดอะไรเงี้ยความโชคดีคือณตอนนี้ทั้งสองคนยังไม่อยากรู้สึกว่าตอนนี้กำลังสนุกกับชีวิตนะครับกำลังสนุกกับการทำงานกับการทำบริษัทนะครับ
อืม แล้วเราก็มีลูกแมว
ก็กำลังปวดหัวกับลูกแมวอะไรอย่างนี้อ่ะซึ่งก็คุยแล้วเข้าใจกันว่าเฮ้ยอีก สองสาม ปีอะไรเงี้ยอาจจะอยากมีก็ได้เดี๋ยวเราลองมาคุยกันใหม่ในปีต่อปีเพราะว่าไม่รู้ทุกคนรู้สึกไหมบางทีแต่ละปีที่เติบโตขึ้นบางที
<laughs> ความคิดมันก็เปลี่ยน
แนวคิดเราก็เปลี่ยนความคิดเราก็เปลี่ยนซึ่ง นี่แหละเป็น point ที่ทำไมเราต้องมาคอยทำอย่างนี้กันทุกปีทุกปีเราจะได้เข้าใจกัน
อืม
คือในวันที่ตัวเราเติบโตถ้าเกิดว่าคู่เราก็เติบโตเหมือนกันแล้วถ้าเราไม่คุยกันไม่เข้าใจกันสิ่งที่น่ากลัวคือถ้าความคิดมันเริ่มฉีกกันอะแล้วมันความเข้าใจกันมันค่อยๆหายไปหายไปหายไป สุดท้ายมันจะกลายเป็นไม่เข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คุยกันให้เข้าใจกันก็จะ move on ได้ง่ายนะครับอ่ะ
Yeah topic สุดท้ายนะคะ Dream and Goal ชอบอันนี้มาก
อ่า ความฝันหรือเป้าหมายในชีวิต แต่ละคนเขามีความฝันของเขาอยู่แล้ว พอมาอยู่ร่วมกันคราวนี้เราก็ต้องมาคุยกันว่าความฝันของแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
ถูกไหมผมมีความฝันแบบนี้เรามีความฝันแบบนี้ มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบในชีวิตนี้กูต้องทำให้ได้อะแล้วมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรทำอะไรไปเพื่ออะไรนะครับ คือถ้าบางคนอยู่ด้วยกันแล้วเป้าหมายในชีวิตมันฉีกกันมาก บางทีมันอาจจะต้องมานั่งคุยกันแล้วมานั่งจูนกัน
อืม
นึกออกปะอีกแง่นึงคือถ้ามันห่างกันมาก พอวันนี้เรามาเป็นแฟนกัน เรามาเป็นคู่รักกัน ถ้าเรามีความรักกัน เราจะได้รู้ด้วยว่า โอเคงั้นเราทำอะไรที่ support dream and goal ของคู่เราได้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมว่า
อืม
บางทีอะความสุขของเราคือการที่ได้ support และได้เห็นแบบคนที่เรารักอะรู้สึกดีหรือ happy ในสิ่งที่ในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ
สารภาพเลย <laughs> ตอนแรกอะก่อนที่จะคุยเรื่องเนี้ยเหมือนเขาอะเคยพูดนะแต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจว่า dream เขาคือสิ่งนี้แต่พอมีโอกาสได้มานั่ง deep talk กันจริงๆอะค่ะแล้วเขาบอกว่าโอเคเป้าเขาคือเรื่องนี้เราก็โอ้โอเคเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้รู้มันอีกครั้งหนึ่งเราจะได้แบบโฟกัส support เขาได้ถูกจุด
ผมเชื่อว่าหลายๆคู่บางทีทะเลาะกันเพราะมัน action ผิดเว้ยมันหวังดีนะแต่มัน action ผิด
ใช่
แล้วพอ action ผิด แล้วเราคาดหวังสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเราบางทีก็หงุดหงิดใส่เขาเองเฮ้ยก็ทำให้แล้วทำไมอย่างนี้วะอะไรเงี้ยถูกป่ะ
อืม
ซึ่งดีกว่าไหมถ้าเรา action ได้ถูกจุด ถ้าเรา action แล้วเราด้วยความหวังดีของเราแล้วทำให้เขารู้สึกดีด้วยได้ ดีไหม
ดี
very good นะครับ very good และสุดท้ายเราก็จะมาคุยกัน topic พวกเรื่องแบบแผนปีหน้าเราจะทำอะไรกันบ้าง
อ่าเช่น
คร่าวๆอย่างน้อยมีคร่าวๆ
เอองานหรือที่อยู่อาศัยเราเราจะอยู่ตรงไหนเป็นหลักปีนี้เนาะแล้วก็
อ่าโอเค
จะดำดำเนินชีวิตยังไงในช่วงปีหน้าค่ะ
ดำเนินชีวิตยังไง มีมีเป้าอะไรในปีนี้ มีอะไรที่อยากทำบ้างในปีนี้ อย่างน้อยลองโยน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 กันมา พอมันลิงก์กันค่อยๆคุยมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเรื่อง financial เรื่อง activity เรื่อง quality time เรื่องแผนเรื่อง goal พอมันเข้าใจกัน มันก็มักจะเลือก action ได้ดี แล้วเราก็ดำเนินชีวิตครับ แล้วเราก็จะดำเนินชีวิตใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นกับคู่ของเรานะครับอ่ะ
อ่าแล้วก็เสริมสุดท้ายอาจจะทำข้อตกลงกันนิดนึงก็ได้นะเพื่อ
ข้อตกลง
ใช่เช่นอย่างของเราก็จะไม่ทะเลาะกันข้ามคืน
อ่ะอะไรอย่างนั้น
หรือบางครั้งที่ทะเลาะกันหนักมากจริงๆเราจะใช้วิธีอะไรในการทำให้มันกลับมาหายได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคต้องมีจุดป้องกัน เพราะว่า
อ่า
สุดท้ายต่อให้จะเข้าใจกันมากแค่ไหนเชื่อว่า ยิ่งในวันที่ ยิ่งในวันที่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเราเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะถูกไหมและยิ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นมุมที่ไม่ควบคุมอะไรเท่าไหร่กับแฟนนะครับยิ่งยิ่งอยู่ในงานที่เครียดมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีข้อตกลงพวกนี้เพื่อเป็นจุดเอาไว้ให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้
อืม
อะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ relationship interview ที่เราได้ทำกันในแต่ละปีแต่ละปีอ่ะสำหรับพลอยพลอยมีอะไรอยากทิ้งท้ายในเรื่องนี้ให้กับคนดูไหม
อยากให้ใส่ใจค่ะแล้วก็มันดีมากจริงๆอยากให้ทุกคนลองหาโอกาสเปิดใจอาจจะเป็น กินข้าวสักมื้อนึงแล้วก็เอา topic ประมาณเนี้ยค่ะมาคุยกัน เราจะได้รู้อะไรเยอะมากแล้วก็ปรับแผนให้มันตรงกันค่ะเข้าใจเห็นอนาคตซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ต้องคิดไปเอง
อ่า
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเนาะเพราะว่าการสื่อสารตรงแล้วก็การรับฟังเราจะได้ทำของเราแล้วก็ไม่ละเลยสิ่งที่แฟนเราต้องการด้วย
ใช่ครับ ส่วนสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่อย่างนี้เลยนะสำหรับผู้ชายง่ายๆทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเพราะว่า
เอาง่ายอีกแล้ว
ไม่ใช่คือการไม่ทะเลาะกับแฟนก็เป็นการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นแล้วถูกไหมวันนี้ถ้าเราเข้าใจกันมากขึ้นเราเข้าใจเขามากขึ้น เรารู้ว่าเราจะไม่ทำอะไรที่เขาจะรู้สึกไม่ดีนะครับและสุดท้ายผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะว่าทุกวันนี้ที่ผมสามารถทำงานได้เต็มที่ทำนู่นทำนี่ได้เต็มที่เพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นแฟนที่ support ดีแล้วผมไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องนี้ นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเราต้องมานั่งแบบปวดหัวเรื่องครอบครัวต้องมานั่งแบบกังวลเรื่องแฟนเราจะนู่นจะนี่อ่ะโหจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลทีมมันก็ในหัวเรามันยังจัดการไม่ได้คู่เรายังจัดการไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น relation ในครอบครัวนะครับก็เป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นสำหรับการพัฒนาชีวิตพัฒนาตัวเอง แล้วก็สร้างอะไรที่เราอยากได้พิชิตเป้าหมายที่เราอยากได้ครับผม เย่